สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโอเปกเด็กหญิงอาเรยา พุทธโอวาท ชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนกสิณธรเซนต์ปีเตอร์
สวัสดีค่ะ ชื่อกิกิค่ะ เด็กหญิงสนิธิรินกิ่งสุคนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสกายครับ เด็กชายมนทินแซ่เฮงครับ
วันนี้จะมาทำรูปทรงเรขาคณิตทรงกระบอกค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักรูปทรงเรขาคณิต สอง เพื่อให้นักเรียนประดิษฐ์ของเล่นและของใช้จากรูปทรงเรขาคณิตได้ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความสามัคคีและรักการทำงาน
ประโยชน์ที่ได้ ข้อหนึ่ง นักเรียนได้ทราบรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ ข้อสอง นักเรียนจะสามารถ ประดิษฐ์ของจากรูปทรงเรขาคณิตได้ ข้อสาม นักเรียนจะเกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะและมีนิสัยรักการทำงาน
อุปกรณ์ก็มี กระดาษสี แผ่นรองตัด คัตเตอร์ ไม้บรรทัด กรรไกร ดินสอ กาว และกระป๋องพลาสติกค่ะ วิธีทำก็มี ข้อหนึ่ง ตัดกระดาษเพื่อมาแปะรอบๆตัวกระปุกค่ะ ข้อสอง ตัดฝาเพื่อทำเป็นช่องใส่เหรียญค่ะ ข้อสาม ตกแต่ง เอารูปทรงเรขาคณิตที่เราตัดไว้มาแปะค่ะ ข้อสี่ ตรวจสอบความเรียบร้อยของกระปุกออมสิน แล้วเราก็จะได้กระปุกออมสินที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย